บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาเรียนรู้กันต่อนะฮะกับ เรื่องราวของการทำความเข้าใจในเรื่องของอิสลามนะครับกับรายการวิทยุเสียงสันติ นะครับที่เราได้พูดคุยกันมาในครั้งก่อนนะฮะเรื่องของ ความสวยงามของการวางบทบัญญัติ ในอิสลาม ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันในเรื่องของอะกีดะห์นะฮะในวันนี้มาคุยกันในเรื่องที่2ก็คือเรื่องความสวยงามของอิสลาม ในเรื่องของการอิบาดะห์พี่น้องฮะ การวางบทบัญญัติอิบาดะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติเอาไว้เนี่ยมี แง่มุมหลายๆแง่มุมให้เราได้ทำการพูดคุยกันนะครับแง่มุมที่1ก็คือ บทบัญญัติของอิสลามคือบทบัญญัติที่ มีความครอบคลุมถึงความหมายของอิบาดะห์ความหมายของการเคารพสักการะ นะ ในอิสลามเนี่ยให้ความเข้าใจของ อิบาดะห์อย่างครอบคลุมนะซึ่งรากฐานการอิบาดะห์เนี่ยก็คือในคำกล่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ากุลอินนะศอลาตี วะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้บอกว่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ในอายะห์ใดก็ตามพี่น้องถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่มต้นด้วยคำว่ากุลให้เรารู้ว่าอายะห์นั้นมีความสำคัญมากเพราะทุกอายะห์อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้บอกกับบรรดาประชาชาติ แต่ถ้าอายะห์ใดก็ตามบอกว่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนะครับเป็นการสั่งเน้นย้ำให้พูดหลังจากที่สั่งให้พูดมาแล้ว อินนะศอลาตีแท้จริงการละหมาดของฉันวะนุสุกีการเชือดสัตว์พลีของฉันวะมะฮยายะวะมะมาตีการมีชีวิตของฉันการเสียชีวิตของฉันลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เป็นกรรมสิทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่ง สากลโลกหมายความว่า อัลลอฮฺตะอาลาให้ ท่านนบีได้บอกกับพวกเราให้เราได้รู้ว่าการละหมาด การ เชือดสัตว์ การมีชีวิตของเราการตายของเราเนี่ย ทั้งหมดนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เฉพาะการละหมาดที่เพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เฉพาะการเชือดสัตว์ที่เพื่ออัลลอฮ์แต่ทั้งการละหมาดทั้งการเชือดสัตว์ทั้งชีวิตของเราทั้งความตายของเราทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดเลยเนี่ยเราดำเนินเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นสิ่งที่ ให้เราได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าอิสลามมีความสมบูรณ์แบบและ การขยายความในเรื่องนี้ก็คือหะดีษที่ท่านอบูซัร ได้รายงานเอาไว้นะอบูซัรคือหนึ่งในซอฮาบะห์หนึ่งในสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูซัรได้บอกว่า กอลูยารอซูลุลลอฮ์ซะฮะบะอะฮลุดดุซูรบิลอุจูร บรรดา ซอฮาบะห์บรรดาสาวกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกกับท่านนบี คือได้ฟ้องท่านนบีนะบอกท่านนบีว่าซะฮะบะอะฮลุดดุซูรบิลอุจูร คนที่ ร่ำรวยเนี่ยเขามีอะไรฮะเขาได้ผลบุญกันเยอะแยะมากมาย ยุซอลลูนะกะมานุซอลลีเขาละหมาดก็เหมือนกับเราละหมาดวะยะซูมูนะกะมานะซูมเขาถือศีลอดก็เหมือนกับ ที่เราทำการถือศีลอดวะยะตะซัดดะกูนะบิฟูดูลิอัมวาลิฮิม แล้วก็เขาสามารถที่จะบริจาคด้วยกับ ทรัพย์สมบัติของเขาที่ มีเยอะแยะมากมาย นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ตอบไปว่าอะวะลัยซะกอดญะอะลัลลอฮุละกุมมาตัศดะกูน อัลลอฮฺตะอาลาได้ ให้พวกเจ้าได้มีสิ่งที่เจ้าสามารถทำการบริจาคกันได้ไม่ใช่หรอ หมายความว่าการบริจาคเนี่ยที่บรรดาซอฮาบะห์ได้เข้าใจว่าสามารถบริจาคได้เพียงแค่เงินเพียงแค่ทรัพย์สินเท่านั้นแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเจ้าได้มีสิ่งที่เจ้าสามารถทำการบริจาคได้อินนะบิกุลลิตัสบีฮะตินซอดะกะฮ์ ทุกการตัสบีฮ์คือการกล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ถือเป็นซอดะกะฮ์วะบิกุลลิตะฮมีดะตินซอดะกะฮ์ในทุกๆการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ถือว่าเป็นซอดะกะฮ์วะฟีบุฎอิอะฮัดิกุมซอดะกะฮ์แม้กระทั่งในเรื่องของการที่พวกเจ้าได้ มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของพวกเจ้า ก็ถือเป็นการซอดะกะฮ์ บรรดาซอฮาบะห์เวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงมุมต่างๆในการซอดะกะฮ์ทั้งเรื่องของการตัสบีฮ์การสรรเสริญอัลลอฮ์การกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์และแม้กระทั่งในเรื่องของการที่เรามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเราเนี่ยก็ถือเป็นซอดะกะฮ์บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ อายะตีอะฮัดุนาชะฮวะตะฮูยะกูนุละฮูฟีฮาอัจร เขาบอกว่าคนคนหนึ่งเขามีอารมณ์ และเขาก็ได้ผลบุญด้วยเหรอ หมายความพี่น้องลองคิดดูนะว่าท่านนบีบอกว่าในแม้กระทั่งในการที่เรามีอะไรกับภรรยา เราก็ได้ผลบุญซอฮาบะห์ก็เลยถามผมเชื่อว่าหลายๆคนมีคำถามขึ้นมาแน่ว่า คนคนหนึ่งเขามีอารมณ์แล้วเขาก็ไปมีอะไรกับภรรยาแล้วก็ได้ผลบุญเลยเหรอ กอล อะรออัยตุมลาวะดะฮาฟิลฮารอมอากานะอะลัยฟีฮาวิซร ท่านนบีก็เลยบอกว่า เจ้าเห็นไหมว่าถ้าหากว่าเขาทำสิ่งนี้ที่เป็นของฮารอม แล้วเขาจะได้บาปไหมหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้มีอะไรกับภรรยาเขาแล้วเขาไปทำซีนากับคนที่ไม่ใช่ภรรยาเขาเขาจะได้บาปไหม วะกะซาลิกะอิซาวะดะฮาฟิลฮาลาลกานะละฮูฟีฮาอัจร แบบนี้แหละ ถ้าหากว่าเขาได้ทำสิ่งนี้ใน เรื่องของฮาลาลในสิ่งที่เป็นของฮาลาลกานะละฮูฟีฮาอัจร เขาก็ จะได้ผลบุญ หมายความว่าถ้าหากว่า เขาไปทำในสิ่งที่เป็นของฮารอมเขาได้บาปใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเขามาทำในสิ่งที่เป็นของฮาลาลเขาก็จะได้รับผลบุญชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้บอกว่า อัลอิบาดะห์ ฮิยะอิสมุนจามิอุนลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮ์วะยัรฎอ อิบาดะห์เนี่ยคือ สิ่งที่ ชื่อที่ครอบคลุมถึงทุกสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก อัลลอฮฺตะอาลาได้มีความพึงพอใจมินัลอักวาลิวัลอามาลอัลฎอฮิรวัลบาตินะห์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติที่อัลฎอฮิรวัลบาตินะห์ที่เปิดเผย แล้วก็ที่มันปกปิดซุ่มซ่อนอยู่เพราะนั้นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ แล้วการพูดจริงการมีอามานะห์การทำความดีต่อพ่อแม่การเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติการรักษาสัญญาการใช้ทำความดีการห้ามปรามความชั่วการญิฮาดการทำความดีกับเพื่อนบ้านการดูแลเด็กกำพร้าการดูแลคนยากจนการช่วยเหลือคนเดินทางการดูแลแม้กระทั่งเรื่องของการดูแลปศุสัตว์การขอดุอาการซิกรุลลอฮ์การอ่านกุรอานและการกระทำอะไรก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก ถือเป็นอิบาดะห์ เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายจากหะดีษที่ท่านอบูซัรได้รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงที่ท่านนบีได้อธิบายให้กับบรรดาซอฮาบะห์ให้เราได้เข้าใจว่าอิบาดะห์ไม่ใช่เพียงแค่ การละหมาด อิบาดะห์ไม่ใช่เพียงแค่การเชื่อสัตย์พีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อิบาดะห์คือวะมะฮยายะวะมะมาติกุลอินนะศอลาติวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าการละหมาดของฉันการเชื่อสัตย์พลีของฉัน และชีวิตของฉันการมีชีวิตของฉันการตายของฉันลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนหมายความว่าทุก อิริยาบถทุกการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้รับผลบุญในการที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย การมีความ รักต่ออัลลอฮ์ก็เช่นกัน การมีความรักต่อรอซูลการมีความเกรงกลัวอัลลอฮ์การกลับไปหาอัลลอฮ์การมีความบริสุทธิ์ใจในเรื่องศาสนาการมีความอดทนการขอบคุณอัลลอฮ์การมีความพึงพอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์การมอบหมายต่ออัลลอฮ์การมีความหวังในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาเตรียมไว้ให้การมีความกลัวในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเราไว้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นความเข้าใจของคำว่าอิบาดะห์ไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจว่าอิบาดะห์คือการ ละหมาดอิบาดะห์คือการเชื่อสัตย์แต่อิบาดะห์ การเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เนี่ยคือชีวิตเรา คือการตายของเรา คือการที่เราจะต้องใช้ การดำเนินชีวิตของเราทุกการขับเคลื่อนของเราเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย อิสลามจึงเป็นศาสนาที่ ให้เราได้มีความปฏิบัติที่มีความครอบคลุม ในทุกแง่มุมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมา ประการต่อมา นั่นคือ ที่เราได้พูดคุยกันไปคือแง่มุมในความสวยงามในเรื่องของการวางบทบัญญัติเรื่องอิบาดะห์ ประการที่สองก็คือความสวยงามในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติในการละหมาดพี่น้องฮะการละหมาดทุกคนรู้จักการละหมาดจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมมุสลิมก็เข้าใจว่าจะต้องมีการละหมาด คนไม่ใช่มุสลิมก็รู้ว่าคนที่เป็นมุสลิมจะต้องมีการละหมาด พี่น้องฮะการละหมาดคือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้สร้าง ระหว่างบ่าวกับผู้สร้าง อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ให้เรามีสื่ออะไรระหว่างเรากับพระองค์ เราละหมาดเป็นตัวที่ละหมาดเป็นสิ่งที่สอนให้เราได้รู้ว่าเราสามารถเข้าถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ โดยตัวของเราเองไม่ต้องไปพึ่งไปขอให้คนนั้นเข้าหาอัลลอฮ์ให้คนนี้เข้าหาอัลลอฮ์ให้แต่เพียงแค่การละหมาดของเราเนี่ยเราเข้าถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้ บอกให้เราได้รู้ว่าการละหมาดไปยับยั้ง สิ่งอนาจารไปรับยับยั้งสิ่งที่เป็นมุงกัรเป็นสิ่งไม่ดีอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะอะกีมิสศอลาห์และจงทำการดำรงละหมาด พระองค์ได้สั่งนะ และเจ้าจงทำการดำรงละหมาดอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดนั้นเนี่ยจะไปยับยั้งสิ่งที่เป็นการอนาจารและยับยั้งสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายการละหมาดคือสิ่งที่ เป็นหนึ่งใน หลักของการดำเนินชีวิตของอิสลาม เพราะถ้าใครมีการละหมาดเขาก็จะยับยั้งตัวเองด้วยกับการละหมาดของเขาเนี่ยให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นสิ่งอนาจารและสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ การละหมาด เป็นสิ่งที่ ขจัด การคิดหนัก ขจัดความไม่สบายใจของเรานะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราได้รู้นะเวลาที่ท่านนบีได้ต้องการที่อยาก จะพักบอกว่ายาบิลาลอักิมิสศอลาห์ อาริฮนาบิฮาท่านนบีได้บอกว่าบิลาล ก็มัดละหมาดสินะให้เราได้พักผ่อนด้วยกับการละหมาดพี่น้องสิ่งที่เราเห็นในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็คือสิ่งที่มันหนักที่สุดในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ในใจ ก็คือการคิดหนักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราให้รู้ถึงวิธีการขจัดการคิดหนักด้วยกับการ ไปละหมาดสิ บอกบิลาลให้เราได้พักผ่อนด้วยกับ การละหมาด นะ แล้วการละหมาดเป็นหนึ่งในสิ่งที่ แก้ไขปัญหาในเรื่องศาสนาแล้วก็ในเรื่องของ ดุนยาอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลา โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงขอความช่วยเหลือด้วยกับ ความอดทนหมายความว่าเวลาที่เราเจออะไรก็ตามให้เราใช้ความอดทนและวัสศอลา และด้วยกับ การละหมาดอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จะทรงอยู่กับบรรดาคนที่ มีความ อดทน แล้วในการละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้เราได้ทำการละหมาดเป็นญะมาอะห์ให้เราได้ทำการละหมาดที่มัสยิดเพราะการละหมาดทำให้เป็นการสร้างความเข้าใจ เป็นการสร้างความรู้จักกันระหว่างมุสลิม นะและในการละหมาดฟัรดูเนี่ยเป็นการเอาใจใส่กับ การ ที่เราจะได้ทำความรู้จักกันนะหมายความว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเขาเดินทางคนคนหนึ่งเขาป่วยคนคนหนึ่งเขาไม่ได้มาที่มัสยิดเราก็ สามารถที่จะรู้ได้จากการที่เขาได้ละหมาดอยู่ร่วมกัน นะและการละหมาดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้วางข้อผ่อนผันนะครับสำหรับคนที่เดินทางสำหรับคนที่ป่วยสามารถที่จะ ย่อ นะฮะการละหมาดได้และก็จะมีบทบัญญัติในเรื่องของการรวมการละหมาดนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเรา จะเห็นได้ว่า หลายๆคนพอเวลาที่มีพยายามในการทำความเข้าใจในเรื่องของบทบัญญัติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้วางมาเนี่ยเราก็ จะเห็นว่าการละหมาดเนี่ยเป็นการรักษาโรค บางโรค ที่หลายๆคนได้ เผชิญอยู่ เวลาที่เราใช้ชีวิตเราดำเนินชีวิตอยู่กับ มนุษย์ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เราก็จะมีแต่เรื่องของมนุษย์แต่เวลาที่เรารู้จักว่าวันหนึ่งจะมีอยู่5ช่วงที่เราจะต้อง ตัดออกจากโลกดุนยา และเราก็มุ่งตรงหาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่า หัวใจของเราเนี่ยมุ่งตรงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพักผ่อนจากการเหน็ดเหนื่อยกับการคิดแต่ว่าถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งชีวิตของเขาคิดอยู่ตลอดคิดแต่เรื่องดุนยาเรื่องดุนยาพี่น้อง เขาก็จะประสบกับความเครียดความเหน็ดเหนื่อย นะ นี่คือความสวยงามของอิสลามในเรื่องของการละหมาด ต่อมาความสวยงามของอิสลามในเรื่องของการวางบทบัญญัติการจ่ายซะกาตพี่น้องฮะ อิสลามดังที่เราได้บอกว่าคือศาสนาที่เอาใจใส่กับสังคมคือศาสนาที่เอาใจใส่กับการใช้ชีวิต อยู่ร่วมกัน นะฮะเพราะฉะนั้นคนร่ำรวยทำยังไงให้ ให้คนยากจนเนี่ยมีความรักเขาและหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางความสวยงามของอิสลามเอาไว้เนี่ยคือพระองค์ได้กำหนดคนที่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับซะกาตก็คือ คนยากจน คนขัดสน คนที่เป็นคนจัดการเรื่องของซะกาตคนที่หัวใจของเขาเอนเอียงมาสู่อิสลาม นะ แล้วก็คนที่ยัง เป็นทาสคนที่มีหนี้สินคนที่เป็นคนเดินทางนะแล้วก็คนที่อยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการญิฮาด และในการจ่ายซะกาตนั้นเป็นการขัดเกลาจิตใจของเรา ให้เราได้รอดพ้นจากการเป็นคนที่ ตระหนี่เป็นคนที่ขี้เหนียวเป็นการที่ให้หัวใจของเราเนี่ยนะออกห่างจากการยึดติดกับโลกดุนยาและให้เราได้มีมารยาทที่ดีงามก็คือการมีความใจบุญต่อผู้คนอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าคุซมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตันตุฏอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมจงเอาจาก ทรัพย์สินของพวกเขาคุซมินอัมวาลิฮิม เพื่อเป็นซอดะกอฮ์เป็นการ เอาไปจ่ายซะกาตเพื่อตุฏอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมให้พวกเขาได้มีความสะอาดมีการได้รับการขัดเกลาและหนึ่งในความสวยงามของอิสลามก็คือการวางบทบัญญัติในเรื่องของการถือศีลอดพี่น้องฮะในการถือศีลอดเป็นการสอนให้มุสลิมรู้จักความ อดทน อดทนจากความอยากในเรื่องของ ลิ้นในเรื่องของอาหารอดทนจากความอยากในเรื่องของชะฮวะห์อดทนให้เราได้ออกห่างจากสิ่งที่เดิมๆเนี่ยเคยเป็นสิ่งที่เป็นของฮาลาลและให้เราได้มีการฝึกฝนการถือศีลอดเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่าง สามีภรรยาเป็นการ ฝึกฝนให้ตัวเราเนี่ยรู้จัก ความหนักแน่นรู้จักความอดทนให้มากขึ้นและเป็นการที่ให้เราได้รู้ถึงความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะในการถือศีลอดเนี่ย ไม่มีใครที่จะมารู้ถ้าหากว่าเราไปแอบทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไปแอบกินไปแอบทำอะไร นะเหมือนดังที่ให้เราได้รู้ว่าการถือศีลอดนั้นเป็นการฝึกฝนเรื่องของมารยาทที่ดีงามให้กับเราที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิซาอัศบะฮะอะฮัดุกุมยามันซออิมันเวลาที่ใครตื่นมาในยามเช้าเนี่ยแล้วถือศีลอดเนี่ยนะฟะลายัรฟุซวะลายะญะฮัลก็อย่าไปทำอะไรที่เป็นสิ่งอนาจารแล้วก็อย่าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่มันดูไม่ฉลาดนะ ฟะอินมุรุนชาตะมุฮุอัลกอตะโลถ้าหากมีใคร มาชวนเขาด่าชวนเขาทะเลาะชวนเขาตีกันฟัลยะกุลอินนีซออิมอินนีซออิมก็ให้เขากล่าวว่าแท้จริงฉันนั้นเป็นผู้ที่ถือศีลอดฉันนั้นเป็นผู้ที่ถือศีลอดและอีกหนึ่งในความสวยงามของอิสลาม ก็คือความสวยงามในเรื่องของการวางบทบัญญัติในการทำฮัจญ์ ฮัจญ์คือการให้เราได้แสดงให้เราได้เห็นถึงการเป็นบ่าวอย่างชัดเจนการยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราจะต้องพลีทั้งตัวเราและทั้งทรัพย์สินของเราเพื่อไปทำการประกอบศาสนกิจนะฮะ และในการทำฮัจญ์เนี่ยอิสลามได้วางให้เราได้รู้ถึงให้เราได้เห็นถึงสภาพของ บรรดามุสลิม ฮัจญ์คือสิ่งที่ให้เราได้รู้จักการเตรียมตัวนะเตรียมตัวในการที่เราจะต้องจากครอบครัวในการที่เราจะต้องจากลูกการที่ต้องจากภรรยาและให้เรามีความมั่นใจว่าเราจะต้องเสียชีวิต และให้เรามั่นใจว่าเราจะต้องไปรวมกันที่ทุ่งมัฮชัรและนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติในการทำฮัจญ์เพื่อเป็นการฝึกฝนนะเป็นการสอนเราว่านะพี่น้องครับไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่อิสลามได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีสิ่งที่สวยงามอยู่ในบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาอยู่เสมอและก็ให้เราได้นำมาใช้ต่อในการดำเนินชีวิตของเรานะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในครั้งหน้ากับการเรียนรู้เรื่องของความสวยงามของอิสลามนะครับวันนี้คงฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน